Bomb has been planted.
เอ้ย เอ้ย
Headshot.
อายุ16กูกำลังเข้าวัยมันไกลด้วยกูออโต้ไอ้สัตว์ไม่ต้องมีใครยามเริ่มทำเพลงตั้งแต่ตอน11จนตอนนี้กูยังไม่มีใครดัน ดันมาด้วยตัวเองใช้ตังค์ตัวเองพวกมึงลองไปฟัง และกับชีวิตที่มันกำลังเป็นอยู่กูบอกได้เลยว่ามันพิเศษศาสตร์เงินกูเต็มกระเป๋าไม่ต้องมีฟันทองแต่กูฟันเหล็กดานในตอนอายุ15เงินเข้าบัญชีกูก็แค่7 หลักกูลงทุนคนเดียวรับผลคนเดียวกูไม่ต้องเจ็บหนักผ่านมีดผ่านปืนผ่านไม้ผ่านกระบอกมาตั้งแต่ยังเด็กรายได้เข้าที่ธนาคารแค่นี้ก็เหลือไม่ต้องมีบำเหน็จเมียมึงบอกว่าชอบกูยิ้มพวกเธอชอบผู้ชายใส่ฟันเหล็กถึงแม้ว่ากูจะเหี้ยแค่ไหนแต่กูชอบคนโตกูไม่ชอบฟันเด็กและก็จะบอกกับมึงเอาไว้มึงไม่ต้องมาส่งทั้งที่ตาจะปิดจะเท่เหมือนกับ NBA แต่มึงยังเป็นกันได้เพียงแค่ปลาสลิดกงกล็อกอะกูไม่มีแถวนี้นิยมไทยประดิษฐ์พวกกูเด้งกันนะบอกไว้ก่อนได้เสือกเดินเดินแล้วได้มีใครสะกิดกูเด็กปี2005โทษทีครับที่พวกกูแก่แดดแต่ว่ากูหาเงินเลี้ยงพ่อแม่มันผิดกับมึงที่มึงยังแดกแกลบทำไมมึงต้องขี้อิจฉาทำสันดานกับนิสัยแปลกๆจบไพ่ใบแรกมึงสองยินดีด้วยที่เจะมือแจกแปลกไอ้สัตว์ชีวิตมึงดับไปดีแล้วสัตว์ที่มึงไม่รู้จักใครอะมึงก็ไม่มีผลกับใจเอาเลยสัตว์จัดไป กูทะลุไส้ตับไตฆ่ามึงด้วยบิดแล้วก็มีดกับไม้แนะนำให้พวกมึงหลีกไอ้พวกมึงฉีกไอ้พวกมึงกลับใจ
Headshot. Double kill. Headshot.
มันคนธรรมดา คนว่ามันธรรมดา แต่โทษทีครับกูทำมันดังพศ2564ไอ้พวกเด็กเหี้ยมันทำสตังค์ไอ้พวกที่ดูถูกกูฝากเอาเพลงนี้เปิดให้มันฟังเติร์ไลแม่งมาแรงสัตว์ติดในตัดปกติในโต เป็นแค่กระจูเด็กวัดแต่โทษทีครับกูเย็ดไฮโซ ไม่สนหรอกว่ามึงใครใครจะถ่ายหรือใครจะโชว์โถทำโหว่ามีคดีโถไอ้หน้าหีคดีไฮโล อย่าเรียกกูว่าไอดอลเพราะว่ากูเป็นแค่ไอ้เหี้ยแล้วก็ fuck ไอ้พวกขี่หมาเมายงเมายาพาให้เด็กดู ถ้าเจอในกรอบสีเหลืองขี้ยาอย่างมึงบอกเลยแต่กูขนาดแม่งลายยันหน้า HI แทงมาสารเด็กเจ็ดรูกูแล้วพรีเซนต์สาทรบ้านเกิดกูทุกเพลงในชุดจากพระรามสามถึงยานนาวาพาเพื่อนพี่น้องเดินแรงในชุดขอโทษทีนะครับพี่ที่เพลงผมนี้ไม่มีเปิดในจุกบางขวางคลองเป็นวัยหนุ่มไอสัตว์เพลงกูอะเข้าไปเปิดในคุก อาชีพแม่กูเป็นครูเพราะอยากให้กูได้เรียนดีๆ กูเรียนม.4 ม.3โรงเรียนเกเรซ้ำชั้นกันเป็นปีๆ ชีวิตกูยิ่งกว่าหนังอะ no effect และ no CG กูบอกกับแม่กูว่าให้สู้และรอดูหนูอยู่ในทีวี พี่น้องพวกกูเคยเหี้ยเติบโตมาในกำแพงหลังกง แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอยากเป็นคนดีก็ที่ร่างฝังลง กูเบื่อผู้ใหญ่เหี้ยที่แม่งดีแต่ทำนาบนหลังคนฟังดาราไอ้พวกกูพากันร่ำรวยแต่ไม่ช่วยสังคม ประเทศนี้แม่งโคตรดีจนคนไทยอยากไปที่อื่น แต่ว่ากูไม่เคยจะหนีต่อให้ต้องแพ้เป็นครั้งที่หมื่นระหว่างที่มึงนอนหลับรู้ว่าไอ้สัตว์มีกูที่ตื่นเพราะอีกไม่นานพวกมึงคอยดูเด็กเหี้ยคนนี้ไม่จะขึ้นที่หนึ่ง
Triple kill.